สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า เราก็ห่างหายกันไปนานครับ โดยคลิปแรกของปีนี้นะครับ จะเป็นการอัปเดตสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลาง เป็นสถานการณ์ความเคลื่อนไหวของกองทัพอิสราเอล ที่มีปฏิบัติการพิเศษเกิดขึ้นที่ประเทศซีเรียครับโดยเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงวันที่ แปด เดือนกันยายน ปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ทางกองทัพอิสราเอลครับเพิ่งมีการเปิดเผย และก็มีการเผยแพร่คลิปออกมา ซึ่งเป็นปฏิบัติการนะครับของทางอิสราเอลที่เกิดขึ้นในแผ่นดินของซีเรีย โดยทางกองทัพอิสราเอลครับบอกว่าปฏิบัติการดังกล่าวนั้นเป็นการทำลายคลังผลิตอาวุธ ซึ่งเป็นคลังผลิตพวกลูกจรวดต่างๆ ของกองทัพที่อยู่ภายใต้การควบคุมของทางอิหร่าน แต่โรงงานผลิตเนี่ยอยู่ในดินแดนของซีเรีย โดยปฏิบัติการนี้นะครับกองกำลังของทางอิสราเอลนั้นได้มีการใช้หน่วยรบพิเศษนะครับเข้าโจมตีจากการโรยตัวจากเฮลิคอปเตอร์เข้ามายังพื้นที่นะครับที่ทางอิสราเอลเนี่ยทราบมาว่าเป็นโรงงานผลิตจรวดของทางอิหร่านในประเทศซีเรีย โดยปฏิบัติการนี้นะครับทางกองกำลังของทาง IDF นอกจากจะมีหน่วยรบพิเศษที่เข้าไปปฏิบัติการนะครับบริเวณภายในโรงงานผลิตจรวดแล้วนั้น ยังมีการสนับสนุนครับจากกองทัพอากาศและกองทัพเรือของทางอิสราเอล โดยปฏิบัติการนี้นะครับก็เข้าไปพบวัสดุอุปกรณ์สำหรับผลิตจรวดอยู่ในโรงงานดังกล่าวด้วย นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งปฏิบัติการของทางอิสราเอลที่ได้มีการทำลายครับแหล่งผลิตอาวุธ ซึ่งเป็นโรงงานผลิตจรวดนะครับที่ส่งมอบให้กับกองกำลังที่ทางอิหร่านเนี่ยสนับสนุนและใช้ในการโจมตีอิสราเอลก็เป็นการลดทอนนะครับสถานที่ผลิตอาวุธในเครือของอิหร่าน โดยสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับทางอิสราเอลเนี่ยก็ยังมีปฏิบัติการทางทหารในดินแดนของซีเรีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับพื้นที่ใกล้กับที่ราบสูงโกลัน ซึ่งแน่นอนครับทางอิสราเอลเนี่ยต้องการขยายพื้นที่เพื่อให้แนวปะทะเนี่ยมันอยู่ห่างจากพื้นที่ของที่ราบสูงโกลัน เนื่องจากสถานการณ์ในปัจจุบันของทางซีเรียนะครับที่กองกำลังของอดีตนะครับประธานาธิบดีอัลอาชาดเนี่ยพ่ายแพ้ให้กับกองกำลังติดอาวุธในซีเรียซึ่งสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับเป้าหมายของทางซีเรียเนี่ยยังไม่ชัดเจน เนื่องจากสถานการณ์ภายในตอนนี้เนี่ยทางซีเรียค่อนข้างบอบช้ำอย่างมาก อิสราเอลนะครับจึงใช้ โอกาสในช่วงนี้เนี่ยทำลายทั้งแหล่งผลิตอาวุธของทางอิหร่านในดินแดนของซีเรียรวมไปถึงนะครับเสริมแนวป้องกันและก็ขยายพื้นที่ใกล้กับที่ราบสูงโกลันด้วยสถานการณ์ในตะวันออกกลางนะครับก็ยังคงเป็นฝั่งอิสราเอลที่มีปฏิบัติการทางทหารเกิดขึ้นในหลายพื้นที่รอบประเทศของอิสราเอลเลยครับนี่ก็เป็นข่าวมานำเสนอขอบคุณสำหรับการรับฟังสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ